เออเบอร์ L น่ะแต่ว่ามัน เอ็กซ์ แอล มันเป็นใส่
โอ้มันใหญ่กว่าตัวนี้
เยอะไหม เร็วๆมามองกันทีละ
เดี๋ยวโอ้ยมันเบอร์ใหญ่โพด
บ่ใหญ่ดอก
ตรงนี้ครับ
พอดีพอดีพอดีตัว
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยมาฝากกันคือได้มาจะฝากแต่ปลาเดี๋ยวคุณคนละทีมมาที่นี่
จงเจงจงเจง
โอ้ก็จะเป็นคู่แข่งกันนะ ผมครับดี
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe ทางช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ทางช่องเซบี
ข้าวเอาใช่เอามาทำเนาะ
Official ครับ มื้อนี้เซบีบุกครัวหลังฮ้านครับ
ขั้วขั้วไทยรถไอมอด
ป๋าอำนาจ มีหยังมื้อนี้มีหยังตอน
เมนูเมนู
ให้เบิ่งดูมีหยังนี่
นี่ครับ ตำส้ม
ตำส้ม
หลังงานอันนี้ครับมก
หมกหม้อ
มกหม้อหูหม้อหูหม้อ
น้ำปลาแดกหยังแซ่บปลาแดงมื้อนี้
บ่แม่นครับของไอมอดเอามาน้ำปลาแดกยังของขอ้งของเสียยังบุของเสียธนพัฒน์
โอ ย เจ้
ว่าเราจะไปเป็นสปอนเซอร์กันล่ะ
นี่ครับ ต้นเครื่องแล้วครับ
มื้อนี้ครับซีบีเดินทางมาต้อนรับพ่อคำมอดพร้อมกับป๋าอำนาจครับเพราะว่ามื้ออื่น
ครับจริงๆถ้าไม่มาก็ได้ไม่ไม่ได้เป็นอะไร
ฮะพอไหมมึงดู
จริงๆไม่ไม่มาก็ได้
คือจังหวะของเส
เสี่ยบี้
ฮะ
เพราะปกติก็ก็อยู่กันได้อยู่แล้ววันไหนไม่มีเสี่ยบี้เราก็อยู่กันปกติไม่มีอะไรไม่ยาก
อ๋อแสดงว่าไม่คิดฮอดคิดถึงกันใช่ไหม
ฮะ
ไม่คิดฮอดคิดถึงกันใช่ไหม
<laughs>
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถือถืออันนี้เพิ่นเนี่ย
เนี่ย
สิเสร็จกล่องก่อนนี่
อ่า
กล่องมั่วไหมขอโทษบาดคำด้วยพี่น้องเด้อ
มาครับ ขั้วไทยรถต่อไปขมอดครับมือนี่เปีย
เอามา
บรรยากาศขัวขัว
กลัวยัง
หมกหมอจะว่าเราเฮาได้ขัวขัวพริกใส่
มกหม้อ ได้ป้าไม่ได้ใส่นี่
หอมก่อน ป้าน้องปันปันออกมา
เนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่พอ
อันนี้สูตรสูตรสารคามโกสุมติ
ครับต้องขัวพริกก่อนนี่ให้มันหอม้
โอ
สูตรพ่อใหญ่แหลมแล้วนี่ต้มใส่น้ำมันเลย
อ่า
ครับตัวครับ
พ่อใหญ่แหลมไม่ใส่มือนี่
อยู่นี่ละ
ตัวไทยของคำ
เจ้
แม่น
มอสออนพุทธ
เอาเอาเอาเขาบ่ให้ขึ้นทายเด้
ช่องคำมอสและพุทธ Official ครับ อะไร
เพราะว่ามันมีสองช่องแล้ว
บ่
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง
บ่มันคนละมุม
เออ เต้
กัน
เว้
ค่อยค่อยลงมืออื่นค่อยลงมืออื่น
ย พี่น้องครับมือละสิบคลิปก็บ่ได้ได้มือละคลิปสองคลิปบ่แม่นว่าเฮาบ่แอบซองเด้อ
โอ้ยมัน มันเดินทางมันกับบางคนละคนเขามีแอดมิน
ว้า อีหยังเนี่ย
ใส่ปลาแดกบ่นี่
เนาะ
ใส่ปลาแดก
ต้องนัวปลาแดกหน่อยสูตรพ่อใหญ่แหลม้
โอ ปลาแดกครับพี่น้องเอ้ยโอ้
ป้าอำนาจเรากำลังเรียกไอ้นี่อยู่
คิดฮอดข่อยปะ
ครับ
คิดฮอดคิดฮอดข่อยแหน่
ต้องถามกลับต้องถามกลับ
ทำมาเนี่ย ว่า
คือฮอดข่อยบ่
เราก็คิดฮอดอยู่
คือฮอดทุกข่อยบ่
พี่น้องครับฝากเอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
วันที่เท่าใดก่อน
งานวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับ
อยู่หม่องใด
ตลาดอาม่าพันสุขธัญบุรีคลองหก
พูดพูด
อยู่ใส่
ก็
พูดอีหยังไงใส่หยังไงมึงหลายแท้
โอ้ยแม่
โอ้ยทำตาบ่อยเขาถ่าย โอ้
กำลังอัน
ป๋าอำนาจครับ
ขัว ล้วนล้วนล้วน
โอ้เราเราเฮ็ดเป็นเนาะคันแม่นผมผมบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้บัดนี้
มื้ออื่นพอกันอยู่บ้าน
ว่าผมผมต้องขัวนี่ก่อนดิ
งานซีบีครับ แฟนคลับ เอฟ ซีทางท่าตุ้มสำโรงทาบ
มันยังมาเข้า
หรือว่า
ผู้ลางคนก็
ชุมพลบุรีครับ
ผู้ลางคนนี่สิใส่น้ำเลย
โพนทราย
คือเอาเครื่องให้มันได้ก่อน
สีขอสนมมาเด้อมาเด้อ
เพราะว่าปลาเนี่ยมันสุกง่ายอยู่แล้วแม่นบ่
งานประเพณีลอยกระทงครับ คืนแรกครับพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เราไปคั่วดูหลายก็บ่ได้เด้ปลาก็ได้มันมันสิเละ
แม่นครับ มันเละ
โอ
หอม้แล้วครับหอมแล้วบัดนี้
ฮะ คือจังคือส่งใหม่ๆฮะ
บ่ใหม่ดอกบัดนี้ใส่เอ้า
ไอ้มอด เจ้าแสงเก่งตัวนี้ มาสองมือได้คอยเห็น
มันมีสองตัว
แมนวะ
แม่น
แมนวะให้อีกตัวหนึ่งเอา
อีกตัวหนึ่งอยู่ในรัง
โอ้ เราใส่เสื้อผ้าเก่าสองมือละ
ใส่ปลาแล้วครับคนหน่อยๆนะอย่าคนหลายคนคนตอนขัวขัวเด้ล้วนล้วนล้วน
ฮะ หัว
บ่มีฝาเด้
ล้วนคือเนี่ยบ่เป็นหยังครับบ่ปิดฝาครับสูตรปลาน่ะบ่ปิดปิดบ่ได้
ใส่มา เอาผัก
เอ้าคือว่ามีผักชีหอมนำเอ้ยผักชีลาว แกว่ามีผักชีลาวนำมีบ่บ่มี
เอามีแหมอยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่ไส
พูดพูดข้างล่างพูดพูดพูด
ผักชีลาวแม่
เอ้าผู้ใดเอาไปไสบัดนี้
เอาหากันละบัดนี้ หาเครื่องละบัดนี้ เพราะนั่นว่าเตรียมเครื่องแล้ว
อ๋อบัดนี้เอา
พี่น้องล้วนล้วนแล้วบัดนี้คนบ่ได้เด้บัดนี้
อีหลาครับ เออ
คนบ่ได้เด้ล้วนแล้ว
เป็นหยังมา
เพราะว่าหยัง
มา
บัดนี้สิอู อูอูเป็นออไหมหมกหมอ
ฮะ อ๋อ
เอามันไปใส่ละหัว
มันมีอยู่ที่ผักชีลาวอ่ะมีอยู่
เอ้า
มีมันมีอยู่ โอ้ยมันก็มีอยู่นี่ล่ะ บ่มีนะ ห่วย พี่น้องพี่
อิหยัง
ลูกโดดครับลูกโดด
ไหน
โดดโดด
โอ
พูดนะ
้
ต้องใส่หลายๆหนึ่งลูกโดด
โอ้
เฮ็ดจังได๋สิเห็นบัดนี้เหรอ
โทรศัพท์เมมเต็มหม้อนี่มันตัดว่ะ
หาให้เนี่ยไผบ้าเดี๋ยวนี้
โอ้นี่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 
กดแล้วกดแล้ว
โอ้ยตาย
พี่น้องนั่ง สายจวดมานำบ่นี่
มามา มากำลังเดินทางมา
ลงเหล็กไหม
มามา มื้อนี้ก็ไปนอนอยู่หั่นล่ะ
สูตรป๋าอำนาจโอ้โหเม็ดพริก
ลูกโดดครับ บ่แซ่บบ่เอาเงินครับนี่
บ่เสียบ่เอาเงินเพิ่นว่ะ
โอ้พี่น้อง
วันนี้เสี่ยบี้มา
ครับ
พรุ่งนี้เป็นงานอยู่ที่บ้านเสี่ยบี้ครับ
ครับ
อยู่ไอ้บ้านผือเนาะ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ชนรับประทานชนรับประทาน
ชลประทาน
ชนรับประทานบ้านผือ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่
พรุ่งนี้ก็เห็นว่าทีมงานเสียงอีสานจะไปพักอยู่ที่นั่นด้วย
เขาสิไปเบิ่งตลกแล้วตลก
ใส่น้ำน้ำ
ตลกระดับประเทศเนาะเขา
ใส่ยังน้อยครับบ่ใส่บ่นั่นนี่
เขาสิไปถ่าเบิ่งตลก
โอ้เอาจังสันเลยติ
แม่น
นี่ระดกระรับประเทศเลยนี่
เขาสิไปถ่าเบิ่งตลกระดับประเทศเด้เสียงอีสานมื้ออื่น
มรดกมรดก
พ่อชาลีพ่อใหญ่ชาลีพ่อคณะเสียงอีสานไปนั่งถ่าเบิ่งตลกพ่อใหญ่แหลมกับอ้ายคำมอดเล่นมื้ออื่น
ใช่บ่ ที่ใส่
มื้ออื่นในงานมื้ออื่นเด้
เขาบ่มีงานนี่
เขาบ่มีงานเขาก็สิไปถ่าเบิ่ง
เสียงอีสานบ่มีงานเขาจะไปจอดอยู่หั่นน่ะมองเขาเล่นนั่นแหล้ว
เออ
โอ้
ก็สิม่วนตุ๊บอยู่หั่นติบัดนี้
เขาก็สิไป ตุ้มเจ้าอยู่นั่นแล้ว
เขาพักแรมงาน
แม่น
โอ้ยบักหนุ่ยนะผู้ใดบักหนุ่ย
โอ้บ่ต้องห่วงเลยอันนี้สงหลวงพ่อเนี่ยคนหลายพร้อมตัว
อืม
เดี๋ยวเพิ่มอีกประมาณสองร้อยคน
เพิ่มไฟอีกบ่ไฟอ่อนบ่
มื้ออื่นเจ้าก็สิได้พ้อกับอิหยังเกาะชื่อหยังเกาะนางเอกนางเอกอิหยังเกาะชื่อหยังเกาะ
บ่นั่นล่ะ
นางเอกใส่
นางเอกไอ้
แป้ง
บ่แม่นนางเอกเก่านะ
ดูน่ะ
จักรจันทร์
ตามนั้นแล้วเตรียม
โอ้
บ่บ่ชื่อหยังเกาะ
จักรจันทร์ดาวไพ่
บ่แม่นไอ้เออเมียอาจารย์เวอร์น่ะอาจารย์เยอะน่ะ
เออจักรจันทร์นั่นเนาะ
เออสิได้ไปต่อก้อนต่อเรื่องกันตัวบัดนี้
เสาเย็นเสาเย็น
เสาร์เย็น
จักรจันทร์ดาวไพร
อ่าสิได้ไปต่อก้อนกันตัวมื้ออื่น
เออ
สิได้พ้อกันแล้วมื้ออื่นนี่
บ่เสียบ่เอาเงิน
เออว่าแซ่บบ่
แม่นบ่
เนี่ย
โอ้ยมันบ่แม่นสูตรพ่อแหลมอันนี้ถ้าสูตรพ่อแหลมก็บ่หาการ
พอแล้วมาแม่นแบบนี้
สูตรพ่อแหลมต้องมี
พริกไม่หักก้าน
ปลาไม่ใส่
ฮะ
ปลาไม่ใส่
ปลาปันปั้นเอามา
เออมันมาอยู่มือเช้า
พี่น้องครับมีแต่ผู้อาวุโสมากินน้ำ
เออ
ผัดพร้อมเนี่ย
อยากยัง
กินน้ำบ่นี่
เออพี่น้องนะครับ
ฮะ
ถ้ากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่ล่ะพี่น้องครับ
สิกินน้ำบ่
บ่กินจังไดเดี๋ยวนี้แม่ปลาเจ้าของแม่เว้ย
แม่นเต้
มันว่ามึงเสียเอาหยังที่ซื้อมาให้
เต้
ป้าอำนาจ
มันแม่นป้าเจ้าอยู่เต้
แม่นปันปันซื้อมาให้ยายแหลม
แม่นบ่
แม่นแม่น
บ่คือส่งของเจ้าของคักแท้
ไปถามเมืองเบิ่งอะไร
แม่นบ่ล่ะ
พอจะได้หอยมาออม มันว่าบ่ขาหอย
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยังก็จะซื้อมาให้ดอก
เออ
ครับบ่สั่นแม่นบ่สั่น
เออ เออ
แม่นไปสั่น
แม่นอยู่คั่นน่ะแม่นของเจ้าล่ะคั่นน่ะ
เฮ้ย
มื้ออื่นมื้ออื่นอันกินอันนี้บ่ออมออม
ออมหยัง
ฮะฮะ
ขอเป็นปลานิ่นในว่า
ได้
พร้อมต้มเนี่ย
เออเขาซับมาให้บ่เออ
กินไก่กินหมูมาหลาย
เออเดี๋ยวมื้อเนี่ยบอกโอ้มา request อาหารปานนั้นจริงๆเนี่ยแม่ครัวแม่ request อาหารบ้านเซบีครับขอเป็นปลาได้ไหมเพิ่นว่าว่ามื้อกินออมออมออม
พรุ่งนี้มีหนูไหม
ออมหนูกินบ่
ออมหนูคนผู้เนี่ยบ่เฮ็ดบ่กิน
เออก็มื้ออื่นมีไว้ให้หกโต
เจ้าของเฮ็ดจังกิน
กินอยู่บ่
เจ้าของเฮ็ดก็กิน
ไปเฮ็ดให้ป๋าหน่อยเฮ็ดซะ
เจ้าของนี่น่ะเฮ็ด
บ่บ่บ่
ปาดหัวหน้าจะมาหาเจ้าซุมื้อนี่
แม่นบ่
โว้ยเฮ็ดอยู่เบิ่งเลย
ว้าย
หาเครื่องเด้อคั่นน่ะหาเครื่องเด้อ
ต้องมีบัก
เพราะนั้นขวบโยงอ้อหนุ่ยโทรมารถบัสมันเลยตัด
อ๋อหนุ่ยรถบัสพี่น้องเลยกำลังเดือดปุกๆแล้วครับเป็นตะกินบ่พี่น้องโอ้ยบักสีสันไหมแซ่บของพญาแหลมเฮ็ดอีก
แมนบ่
หาเทีย
เอาเครื่อง
ว่าอย่างไรก็
เครื่องมาไปใช้แก๊ส
แซ่บก็พ่อใหญ่แหลมเฮ็ด
เอาไปเก็บไงไปเลย
เอ
เอาไปแก๊สได้ไปไป
อ
ป้าอำนาจ
ป๋าป๋าปืนมันว่าเพิ่นสิขอโซ่ฝีมือเพิ่นว่า
ไปเอาไปไป
เปิดแก๊สให้ไปเปิดให้ไป
ไปใส่
เอาไปแก๊สได้
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องทั้งสองซีบีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ